นี่ยายเด็กใหม่ ทิชชู่ฉันจะหมดอยู่แล้วทำไมไม่ยอมซื้อใหม่ฮะ
แล้วเจ๊จะแรงเพื่อใจเย็น
เออพวกเรามีกันตั้งหลายคนจะใช้พอได้ไง
ใช่ นับดูด้วยว่ามีกี่ตูดหนึ่งตูดสองตูดสามตูด
แล้วตู้ฉันใหญ่ด้วย
นี่มันของใช้ส่วนตัวของฉันนะคะ ไปอยู่ที่รุ่นพี่ได้ไงอะ
ทำไมพวกเราจะใช้ไม่ได้อะฮะส่วนตัวของแกก็เหมือนส่วนตัวของพวกเราอะใช่ไหม
แต่พวกพี่รู้หรือเปล่าคะ ว่าการที่หยิบไปใช้แบบเนี้ยโดยไม่ได้ขออนุญาตเขาเรียกว่าขโมย
ขโมย
ไม่จริงเจ๊จะไม่ขโมยเจ๊อยากได้ก็ต้องได้
พวกเราก็ไม่ได้อยากใช้ขนาดนั้นหรอกรู้ด้วย
ใช่ ใครจะอยากใช้ทิชชู่โง่ๆเหม็นๆแบบนี้วะ เหลือก็น้อยไปซื้อมาใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
จริงเจ๊
ไปเถอะพวกเรา ไป
ขอบคุณสำหรับผลไม้นะแก
ดูสิ ใจดำใจดำ ซื้อมาแค่นี้จะพอแบ่งกันกินได้ไงวะ
ไม่หวานเลยเจ๊ว่าปะ
รสมันจัดไปบ้างรสจ้าจัด
เจ้าแย่
ใครอนุญาตให้เอาของของฉันไปกิน
นี่นางพลอยส้มมันก็มีทั้งสี่ลูก แบ่งกันกินก็ได้ใช่ไหม
ขี้เหนียวละหนึ่งส้มแค่เนี้ยที่กี่บาทอะ
อร่อยก็ไม่อร่อยเลือกผลไม้เป็นปะเนี่ย
ของใช้ก็ขโมย ของกินก็จะขโมย แค่นั้นยังไม่พอ ยังมาว่าของฉันไม่ดีอีก
แกกล้าขึ้นเสียงกับรุ่นพี่ได้ยังไงฮะ พวกฉันเป็นรุ่นพี่แกนะ
ก็รุ่นพี่วุฒิภาวะต่ำแบบเนี้ย ไม่มีใครเขาอยากเคารพหรอก
เจ๊มันว่าเจ๊ปัญญาอ่อนอะ
ว่าฉันปัญญาอ่อนเหรอนางพลอย
นี่ สแกนซะ
อะไร จ่ายค่าอะไร
ก็ค่าเสียหายที่พวกพี่ขโมยของของฉันไปไง
จะบ้าเหรอส้มแค่นี้เนี่ยนะราคาเป็นหมื่น
ก็ถ้าไม่จ่ายอ่ะ ฉันก็แค่เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปประจานไงล่ะ
ฝากไว้ก่อนเลยนะจ่ายมันไป
ฮัลโหลครับพ่อ
จะจ่ายมันไปก่อนสิ
อะไรอ่ะ
จ่ายก็ได้ ฝากไว้ก่อนเลยนะนางพลอยไปกันเถอะพวกเรา ไม่ไปเหรอ กูไปก็ได้